ในวันนี้นะคะยูกิมีเคสที่มีสไตล์เรียบหรูโดดเด่นมาฝากกันจากค่าย Thermaltake นั่นเอง อย่าง Thermaltake Core วี ห้าหนึ่ง นั่นเอง จะดีขนาดไหนและจะสวยโดนใจใครไหม เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะเฮ้ยสวยจัง สวยจัง เจ้า Thermaltake Core วี ห้าหนึ่ง ตัวนี้ นับเป็นเคสดีไซน์สวยเรียบหรู แต่โดดเด่นที่คนชอบแต่งเคสคอมพิวเตอร์ให้รองรับระบบระบายความร้อน สามารถถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนภายในได้เยอะค่ะ และยังคงเอกลักษณ์ของเคสตระกูล Core เอาไว้ได้อย่างดี คือเน้นในเรื่องของการระบายอากาศ และด้านหน้าของเคสนะคะ จะเป็นแบบตะแกรงรังผึ้งนั่นเอง ที่เจาะเอาไว้พร้อมรองรับพัดลมขนาด สิบสอง เซนติเมตรได้ สาม ตัวเลยทีเดียว ด้วยขนาดที่ใหญ่ทำให้เพื่อนๆที่นอกจากจะเล่นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแล้ว ยังติดตั้งพัดลมสำหรับระบายความร้อนเพิ่มได้มากสูงสุดถึง เก้า ตัวด้วยกัน หรือถ้าเพื่อนๆติดตั้งชุดระบายความร้อนด้วยน้ำให้กับ ซี พี ยู และการ์ดจอก็สามารถเอาชุดปั๊มน้ำสำหรับระบายความร้อนมาติดตั้งด้านหน้าเคสได้ เพื่อความสะดวกในการออกแบบและวางชิ้นส่วนต่างๆ ภายในเคสได้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังหาเคสขนาดกลางแต่สามารถรองรับการ์ดจอสูงสุดได้ถึง ห้าสิบเอ็ด เซนแล้วก็ไม่ควรพลาดตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะบอกได้ว่าออกแบบมาดีมากๆเลย ใครที่กำลังหาเคสอยู่นะจ๊ะ จับจ้อง Thermaltake ตัวนี้ให้ดี รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่าการ์ดจอที่มีขนาดยาวตอนติดตั้งฮาร์ดดิสก์ก็ยังสามารถทำได้ง่ายมากค่ะ เพียงกดถอดไดรฟ์ออกมาและวางฮาร์ดดิสก์ลงไป พร้อมกับกดให้เขี้ยวที่ติดตั้งไว้ ล็อกเข้ากับตัวฮาร์ดดิสก์เช่นเดียวกันกับช่อง ดี วี ดี ที่แค่สไลด์ตัวช่อง ดี วี ดี เข้ามาเท่านั้นก็ล็อกติดตั้งได้ง่ายๆแล้วค่ะ หรือว่าถ้าใครนะคะไม่อยากโชว์ฮาร์ดดิสก์ด้านหน้าแล้วก็สามารถหันด้านหลังของชุดแท่นติดตั้ง จะมีช่องนะคะติดตั้งอีก สอง ช่องด้วยกันค่ะ เมื่อเราติดตั้งอุปกรณ์อย่างเมนบอร์ดและฮาร์ดดิสก์รวมทั้ง power supply เข้าไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าตัวเคสใหญ่มากจนเหลือพื้นที่ว่างไว้เพื่อรองรับการอัปเกรดภายหลังได้ค่ะ นอกจากนี้ยังเหลือพื้นที่ให้อากาศไหลผ่านได้ไม่ร้อนและไม่แน่นจนเกินไปอีกด้วย เอ๊ะ อะไรนะ อ๋อ พี่จีบัตมารออยู่แล้ว ในช่วงหน้าพี่จีบัตมีอะไรดีๆมาฝากกัน เดี๋ยวไปชมในช่วงหน้ากับพี่จีบัตกันเลยค่ะ มีอะไรมานะ อ๋อ อืมอืม